สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพาพบกับทำไมคนถึงนิยมเลี้ยงแมววิเชียรมาศ แมววิเชียรมาศหรือว่าแมวสยามเป็นแมวสายพันธุ์ที่มีความสวยงามและเป็นที่นิยมเลี้ยงในหลายประเทศทั่วโลกความนิยมในการเลี้ยงแมววิเชียรมาศนั้นมีหลายเหตุผลมากๆเลยครับแล้วจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง ความงามและก็ลักษณะเด่น แมววิเชียรมาศมีลักษณะเด่นที่ไม่เหมือนใครโดยตาสีฟ้าสดใสขนสีครีมอ่อนๆที่มีจุดสีเข้มตามใบหน้าหูขาและก็หางทำให้แมววิเชียรมาศนั้นดูมีเสน่ห์และก็น่ารักครับคนที่รักความสวยงามของสัตว์เลี้ยงมักจะหลงใหลในลักษณะพิเศษนี้ สอง บุคลิกภาพและก็พฤติกรรม แมววิเชียรมาศมีบุคลิกภาพที่น่ารักและก็เป็นมิตรมันเป็นแมวที่ชอบความอบอุ่นและการได้รับความสนใจจากเจ้าของครับนอกจากนี้แมววิเชียรมาศยังมีความฉลาดและก็ชอบการเล่นทำให้เป็นเพื่อนเล่นที่ดีและก็ทำให้เจ้าของนั้นรู้สึกสนุกสนานได้ สาม ประวัติศาสตร์และก็ความเชื่อ แมววิเชียรมาศมีประวัติศาสตร์ยาวนานและก็เคยเป็นสัตว์เลี้ยงในวังของราชวงศ์ไทยความเชื่อที่ว่าแมววิเชียรมาศนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีและความเจริญรุ่งเรืองทำให้หลายคนนั้นต้องการเลี้ยงแมววิเชียรมาศเพื่อเป็นเครื่องรางนำโชคครับ สี่ การดูแลแล้วก็การเลี้ยงดู แมววิเชียรมาศเป็นแมวที่ไม่ต้องการการดูแลซับซ้อนมากนักขนของมันไม่ยาวมากทำให้ไม่ต้องการแปรงขนบ่อยๆและแมววิเชียรมาศนั้นยังมีสุขภาพที่แข็งแรงทำให้การดูแลแล้วก็การเลี้ยงดูนั้นไม่ยุ่งยากครับ ห้า ความนิยมในวัฒนธรรมและก็สื่อ ในปัจจุบันแมววิเชียรมาศนั้นยังคงได้รับความนิยมในสื่อบันเทิงและก็วัฒนธรรมต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในภาพยนตร์การ์ตูนหรือว่าสื่อสังคมออนไลน์ การเห็นแมววิเชียรมาศในสื่อเหล่านี้ทำให้ผู้คนหลากหลายนั้นรู้สึกอยากเลี้ยงและมีความผูกพันกับแมวสายพันธุ์นี้อย่างมากเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสรุปได้ว่าความนิยมในการเลี้ยงแมววิเชียรมาศเกิดจากความงามและก็ลักษณะเด่นบุคลิกภาพที่เป็นมิตรประวัติศาสตร์และก็ความเชื่อการดูแลที่ไม่ยุ่งยากและความนิยมในวัฒนธรรมและก็สื่อครับจึงกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใครหลายคนนั้นรักและก็ชื่นชอบนั่นเองแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ